เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่มีมาอย่างช้านานในภาคใต้ เรื่องผีหลังกลวง แม้มันจะไม่เคยมีข่าวว่าไปทำร้ายใคร แต่มันได้สร้างความสะพรึงกลัวให้แก่ผู้ที่ออกไปหาปูหาปลามานักต่อนักแล้ว ในคืนที่ฝนตกพรำๆเสียงกบเขียดร้องระงมทำให้สองพี่น้องดวงและดอนต่างสะพายตะข้องและฉมวกไปคนละชุด ทั้งคู่ขนาบกันหากบ แวะดูเบ็ดที่ปักไว้ตามคันนา ไฟฉายที่อยู่บนศีรษะส่องกระทบตาแดงๆของกบ ฉมวกในมือถูกปาออกไป แม่นยำราวจับวาง กบตัวแล้วตัวเล่าที่สองพี่น้องจับมาใส่ตะข้อง สร้างความเพลิดเพลินให้แก่ทั้งคู่เป็นอย่างยิ่ง กระทั่งเดินลึกเข้าไปในป่า ซึ่งอยู่ใกล้ลำธาร พี่ดวง ผมได้ปลามี2-3ตัว เราย่างกันตรงนี้สักประเดี๋ยว แล้วค่อยกลับนะ ดอนเอ่ยด้วยความเหนื่อยอ่อน ดวงจึงพยักหน้าตกลง เพราะเขาเองก็เริ่มล้าแล้วเช่นกัน อีกอย่างตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้กบและปลาเป็นที่น่าพอใจแล้ว ทั้งคู่จึงช่วยกันหาเศษไม้แห้งที่ทับถมอยู่ในซากกองเศษไม้ ดวงทำหน้าที่ย่างปลาในขณะที่ดอนไปล้างไม้ล้างมือในลำธาร แต่แล้วทั้งคู่ต้องชะงักเมื่อ ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเข้ามา พ่อหนุ่ม มาทำอะไรกันอยู่หรือ อยู่ๆชายวัยกลางคนก็โผล่ออกมาจากแนวชายป่า ทั้งคู่แม้จะแปลกใจ แต่ก็เอ่ยตอบแต่โดยดี ย่างปลาครับน้า น้ามาทำอะไรที่นี่เหรอครับ มากินปลาย่างกับผมไหมนะ ดวงเอ่ย ชายวัยกลางคน นั่งลงตามคำชวน ทั้งสามคุยกันอย่างถูกคอกระทั่ง ไอ้หนุ่ม ขาคันหลัง ไม่รู้ตัวอะไรกัดข้า เกาให้หน่อยได้ไหม ดอนถึงกับเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจ แต่ก็ขยับเข้าไปช่วยเกาให้แต่โดยดี เมื่อแสงไฟกระทบเข้ากลางแผ่นหลังของชายปริศนา ดอนถึงกับเบิกตากว้าง เพราะภาพที่เห็นตรงหน้าคือ อวัยวะภายในที่กำลังเต้นตุบๆ แถมยังมีหนอนตัวเขืองไต่ยั่วเยี้ยเต็มไปหมด หนำซ้ำไส้ทะลักออกมา กิ้งกือหนอนและแมลงต่างๆออกมาบินว่อน ดอนร้องสุดเสียงวิ่งจำอ้าวแบบไม่คิดชีวิต ส่วนดวงที่กำลังย่างปลาถึงกับมีสีหน้างงง แต่แล้วก็หายงุนงง เมื่อชายวัยกลางคนหันหลังให้ เท่านั้นแหละ ดวงก็เผ่นอ้าวตามดอนไปอีกคน เช้าวันรุ่งขึ้น มีคนไปพบสองพี่น้องนอนคุดคู้กันคนละทิศละทาง พร้อมกับผมที่ชี้ตั้งด้วยความหวาดกลัว